ขอบคุณค่ะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้อง
ที่ ให้ชีวิตกับเรา จนตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจถึงจะไม่ใหญ่ แต่จะตั้งใจเติบโตไปในทางที่ดี ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณผมขอใส่อันนี้หน่อยดิไอ้เนี่ยข้างหลังอะได้ไหม
อู้มันของแหลมไม่ได้หรอคะไม่ได้หรอคะ
โอ้ผมขอร้อง
ไซส์ L ไปก่อนสองแก้วไซส์ L สองแก้ว
โอ้โห แค่ผมจะใส่ไอ้หมวกฟางนี่คุณคิดผมใส่ L สองแก้วอีกเหรอ
อ้าวแต่คุณก็ได้ติดตัว
คุณไม่สงสารคนที่เขาแบบเพิ่งเข้ามาเองเหรอเนี่ย
คุณเพิ่งเข้ามาเหรอคะ คุณรู้จักกาแฟข้างทางปะ แบบ
ไม่ครับปกติผมชอบไปยืนข้างทางแล้วก็โบกมือครับ
โบกมือเรียกรถเหรอคะ
ใช่โบกมือเรียกรถอะครับแล้วก็ถามเขาว่า ไปเที่ยวไหมครับผมไปถามเขาอย่างนี้
หรอ โอ้คุณทำอาชีพแบบนั้นเหรอคะ
ใช่
ดีนะคะ
คุณคุณดูถูกอาชีพแบบนี้เหรอครับ
ไม่ค่ะไม่ดูถูกเลยเพราะว่าอุดหนุนเป็นบางเวลาเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> ค่อนข้างที่จะเชิดชูเลยล่ะ
สู้ครับร้านคุณขอให้มัน
อืม
ไวๆแล้วกัน
ครับขอบคุณนะคะ
มันไปไวๆ
ขอให้เจริญเติบโตแหละ
หมายถึงว่าใช่โตโตไว
เติบโตไปเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
ๆขอให้เจอมาเฟียมาพังร้านแล้วกัน
โอ้ เขาคงไม่เหลียวแลร้านจนๆแบบนี้หรอกค่ะ
อย่าครับอย่าครับ ร้านนี้น่ากินนะครับ
มันร้านข้างทางค่ะ โต๊ะก็ยังต้องเป็นพลาสติกเลย อาทิน่ามี story ใช่เนี่ยแหละนุ่งเตรียมรถเอาเท่าไหร่คะคุณตำรวจ ตำรวจเอาเอาไหมคะ
เอากาแฟหนะครับ
เอากาแฟงั้นเหรอคะ
ครับ
เอาขนาดเท่าไหร่คะ
มันมี อันไหนบ้างครับ
มีเล็กกลางใหญ่ค่ะ
เอาใหญ่ก็ได้ครับสองแก้วเท่าไหร่ครับ
ใหญ่สองแก้วนะคะอุ๊ยสักครู่นะคะ สี่พันนะคะเนี่ยเดี๋ยวรอรับไปก่อนเอาร้อนหรือเย็นคะ มีคนเล่นด้วย
เอาปั่นแล้วกันครับ
อุ๊ยเอาเป็นปั่นเหรอคะ งั้นต้องรอสักครู่นะคะ
โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องหยิบหลอดที่เอาไว้ปั่นที่เอาไว้ดูดแบบปั่นด้วยนะคะ ขออุ๊ยมันเกินค่ะคุณตำรวจค่ะ
ฮะ
ตำรวจให้เกินมาเยอะเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
มันสี่พันไม่ใช่เหรอคะ
เอา ยืมศูนย์เกินไปตัว
โอ้โห อุ๊ยตำรวจแทโฮ อุ๊ย
ฮะ
สามารถดูชื่อบัญชีได้หรือเปล่าคะ
มันดูขึ้นชื่อเหรอครับว่าใครโอน
แล้วแล้วแล้วด้วงรู้ได้ใช่ไหมคะอุ๊ยตำรวจ
ได้ครับ
ตำรวจแทโฮจำ
อ่ะ
ไหนลองมองหน้าดิฉันสิ จำจำได้หรือเปล่า ตำรวจเคยให้เงินเรามาด้วยล่ะ สามหมื่นใช่แล้วเราตามเราตามจะเอาไปคืนน่ะ
หรอ
ตั้งแต่ที่เข้ามาประเทศแรกๆเลยค่ะ
อ้าว ไม่ต้องคืนก็ได้ครับ
อุ้ยไม่เป็นไรเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ให้ผมก็ให้อยู่แล้ว
เข้าใจค่ะแต่ว่า
พอดีก็แบบ ใช่คนที่
เออเขาเรียกว่า
ขับมอไซค์แล้วตายใช่ไหม
อุ้ยจำได้ใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะนี่ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะเนี่ยเป็นบุญเป็นคุณมากสักครู่นะคะ
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเจอผู้ผู้ให้ชีวิตอ่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเอาไม่เป็นไรครับไม่ต้อง
ที่ ให้ชีวิตกับเราจนตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจถึงจะไม่ใหญ่แต่จะตั้งใจเติบโตไปในทางที่ดีขอบคุณค่ะ
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยเออว่ะ
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขายดีครับขายดีครับ
โอนเงินคืนก่อนค่ะลืมเลขกระเป๋าอะไรคะเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้ครับก็ได้นี่ครับได้แล้วไงสามหมื่นไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่สามหมื่นอันนั้นเป็นค่าบุญคุณค่ะ ค่าบุญคุณอันนี้เนาะเลขกระเป๋าอะไรตัน
<laughs> ผมไม่ติดอะไรเลย
แต่โดแต่เราติดไงเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ เราจะเจริญรุ่งเรืองไปเพิ่มอีกยิ่งยิ่งขึ้นไป
มันก็ดีแล้วไงครับ
แชทลืม อ่ะนี่ไงค่ะ
หึ
เลขกระเป๋าอะไรนะคะตำรวจ
เลขห้าหนึ่งเจ็ดครับ
ห้าหนึ่งเจ็ด ขอบพระคุณค่ะถือว่า
ครับผมครับ
เลี้ยงเขาจะครับ สรุปเสียเงิน ว้าว เราได้คืนเงินแล้วว่ะ เราปลดล็อก ปลดล็อกเขาเรียกว่า สิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจแล้วว่ะ เชื่อ รู้สึกเท่ขึ้นว่ะรู้สึกว่า เรายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆยืนบนลำแข้งของมาม่าอีกนิดหน่อย แต่มาม่า มาม่าเต็มใจให้เรายืนบนลำแข้งของมาม่า เอาก็เขาโอนให้ด้วงสี่หมื่นต้องต้องโอนคืนเขาไปสี่หมื่นก่อนตอนแรกใช่ปะ แล้วก็สามหมื่นคือเขาเคย ช่วยเหลือเราเมื่อตอนเรา เข้ามาใหม่ๆที่ตำรวจแทโฮเนี่ย ฮะ อะไรอะ คืออะไรอะ งงอ่ะ เขาเพิ่งโอนมาเหรอ โอนเมื่อกี้เขาว่า งงอ่ะ แล้วลุงจะโอนเงินให้ตัวเองได้ยังไงัอ่ะ
คร บ
มาหนึ่งไหมพี่
รับอะไรดีคะ
เอาไซส์ L ครับ
แซวสองแก้วนะคะ
ครับ ก่อนนะครับ
สักครู่เนี่ยค่ะ กระเป๋า ห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ แก้วละสองพัน งงอ่ะแชทแชทจำก่อนนะ เดี๋ยวมาสรุปให้ต้องฟังมาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เลขกระเป๋าอะไรงั้นเหรอคะ อ้าว
หนึ่งเออห้าห้าศูนย์ครับ
ทำไมมันไม่มีหน้าสักครู่นะคะ
ครับ
มีเงินไม่พอ มีเงินไม่พอขอยืมเงินหน่อย
ไปทำเนื้อขายอะ
ขอยืมเงินก่อนได้ไหมคะ
เท่าเท่าไหร่ครับ
ขอยืมเงินสองพัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งมาให้เราเรา
ห้าหนึ่งเจ็ดขอบคุณค่ะ ทำไมถึงมีเงินไม่พอไม่เข้าใจ ปกติแล้วมันหักในแบงค์ไม่ใช่หรอ งงอะลูกค้าขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ อ๋อเมื่อกี้โอนไม่ได้เหรอ <laughs> เดี๋ยวมันมันคาใจอยู่อะ ขอบคุณค่ะ
เล่นกับเราเลย
ห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
กระเป๋าแล้ว โอนคืนกระเป๋า
ชุบ
ห้าห้าศูนย์ครับผม
ค่ะ ห้าศูนย์ ได้รับไหมคะ
เอ๊ะแล้ว
ไปด้วยดิเดี๋ยวผมเก็บรถแป๊บนึง
ห้าศูนย์
ไปไปต่อยลิงกันไหมพี่
อ้าวห้าห้าศูนย์เหรอคะ
ครับ
เดี๋ยว
ห้าห้าศูนย์ครับ
กูโอนไปไหนเนี่ย สักครู่นะคะเดี๋ยวจะคืนเงินให้เร็วที่สุด
ครับผม
ห้าห้าศูนย์
แย่แล้วติด
เอา
มาละ
เข้าไปทำเพื่อเอาเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เข้าไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำอะไรดีวะหาไม่เจอเลย
เออ
<laughs> เอ้ยวันนี้มันอะไรวะเนี่ย
ทีนี้จะทำอะไรดี
วิ <coughs> วันนี้ไม่ work ละ ไม่ work ละไม่ work ละจะได้เงินไหมเนี่ย
มั้ง
ไม่เข้าแล้ว
เดี๋ยวคุณตำรวจแทหูต้องเคลียร์กันก่อน
เข้าง่ายแต่ออกยากจริง
แชทพิมพ์ให้นุ่งเข้าใจหน่อยได้ไหมคะว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะ
จริงครับ ไม่เจอเลยเนี่ย
ก็จะไปเล่น
ใครที่เป็นคนได้เงินใครที่เป็นคนเสียเงิน
จะไปเล่นเทรนนิ่งจะไปเล่นเทรนนิ่งแหละ
ให้เงินสดตำรวจไปแต่เขาคืนมา อ๋อ อ๋อแสดงว่าสี่หมื่นนั้นอะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องให้เงินสดสามหมื่นเขาโอนคืนสามหมื่น หรือเขาเขาโอนคืนสามหมื่นแสดงว่าสี่หมื่นแรกอะก็อยู่นิ่งๆในกระเป๋าด้วงเหรอ โอเค แล้วเขาเรียกกระเป๋าอะไรเนาะนะจำได้แค่ห้าห้าศูนย์อะ อุ๊ย กลายเป็นว่าติดหนี้บุญคุณแพงกว่าเดิมอีกอะ ทำไงอ่ะ แย่แล้ว แล้วเมื่อกี้กูปลดล็อกปมในใจตอนไหนหรอ <laughs> หลอนไปเองนี่ว่า โอ้ยเซ็งว่ะ โอเคนะ
อันด้วงไปขายกาแฟที่หน้าคนเขามาจอดรถน่ะ
ไหนอ่ะ
หน้าตำรวจอ่ะ
ไหนคะ
ล้อเขียวล้อเขียว
ตำรวจ ตำรวจมาซื้อกาแฟเหรอคะ อุ้ย ตำรวจมาซื้อกาแฟเหรอคะ
ครับผมเอาสองแก้วครับแอล
แอลสองแก้วนะคะ เอ้า ตำรวจเลขกระเป๋าอะไรคะ
โว้นี่มัน security นี่
อีกละอีกละ
โว้ กาดหน้าผับนี่โอ้
แต่งเต็มยศเลย
อ่าโอเค
โห
เฮ้ยนี่มันชุดลบเลยนะ
ใช่ไง
Security ยืนหน้าผับนะวันนั้นนะ
โอ้เต็มยศจัดอ่ะ
ไอ้ไล่เคสมาครับเป็นตำรวจนั่นแหละอืม
โว้
ตำรวจเลขกระเป๋าอะไรคะ
ห้าหนึ่งเจ็ดครับ
จับได้มั้งหรือเปล่านะ
ห้า
นี่ไงชื่อขึ้นรัวๆเลยไม่เห็นหรอ
ห้าหนึ่งเจ็ดงั้นเหรอคะ
โว้โว้โว้
ที่มันเจ้ามันคนเก็บตังค์หน้าผับนี่เองใช่หรือ
ตำรวจ
โย
ไม่
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บตังค์เขาผู้ดูแลความสงบของผับนั้นน่ะโอ้
ใช่เหรอ
ของเมืองต่างหากล่ะ
โว้
นี่ไงฮะนี่
นายคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจคนเนี้ยแหละ ตำรวจคนเนี้ยที่นุ่งจะต้องคืนเงินให้
อีกแล้วเหรอตรงไหนอะกลับมาป่ะ
โว้โว้ทำมันพูดโอ้พูดพูดปลอมๆเนี่ยไปเลย
ตำรวจ
แกล้งมันให้เป็น security อ่ะพี่โอมเขาเสียอาการเลยว่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ดเลขด้วง อ๋อ คนนี้ใช่ไหม เฝ้ารถละ
อาตาด้วงแกไม่ขายเหรอ
ค่ะตำรวจคนเนี้ย
แกขายเขายัง
เขาชื่อแทโฮ
อ๋อแท้โฮเหรอ
น้องต้องคืนเงินเขาอ่ะ แต่เมื่อกี้เขาบอก
ทำไมอ่ะ
ทุ่งต้องโอนตอนที่นุ่งบินเข้ามาตอนแรกอ่ะเขาอ่ะอุปถัมภ์ให้นุ่งสามหมื่นอ่ะ
ไม่ต้องโอน
แล้วนุ่งจะคืนเงิน
อ๋อ
คืน
เขาอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องคืนคืนมาทางนี้เดี๋ยวไปคืนให
ทำไมคะ
อ๋อเงิน้นั้นนะเป็นเงินของข้าเองล่ะ
โว้
แม่นางด้วง
ใช่แล้วล่ะ
โว้
สรุปเงินใครเนี่ย
เขาเนี่ยฝากมาให้ข้านี่เอง
โอ้
เพราะว่าตอนนั้นข้าฝากไว้ให้เขาหน้าผับ บอกว่าถ้าเกิดไม่เจอข้าให้ฝากไว้ที่แม่นางด้วง
โอ้
อย่างนั้นเอง
อ๋อเดี๋ยวขอถามเขาก่อนได้ไหมคะ
กระเป๋าข้าสามศูนย์แปด
สามห้าหกเดี๋ยวข้าไปคืนให้เอง
นะครับแม่นาง
ลุง
สามศูนย์แปดกระเป๋าของข้า
ว่ายังไง
ข้าควรจะทำยังไงดีลุงเอ็น
เอาแกคิดยังไงล่ะแกก็ทำอย่างนั้น
ตำรวจ ตำรวจคะด้วงต้องคืนเงินตำรวจสี่หมื่นค่ะ
ไม่ต้องคืนนี่คืนทำไมอ่ะ
คืนค่ะ เพราะว่าตำรวจไม่ได้เลขกระเป๋าห้าหนึ่งเจ็ดนะ
ห้าหนึ่งเจ็ดครับผมห้าหนึ่งเจ็ด
ไม่ใช่ผมห้าหนึ่งเจ็ดครับตำรวจแล้วจะมาห้าหนึ่งเจ็ดเหมือนกัน
งัดแบบไหน
ไอ้ไทยงัดเลยเดี๋ยวปะทะเอง
ไม่ได้
เอาอะไรไปงัด
เออเออ
เอาละ
จะโดนกระทืบ
ยิงงัดให้มา
ไม่ไม่มัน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 ไม่เสียของ
มากกว่า
ยิงงัดให้มา
คนเราเป็นล้านคนเขา
ใครจะ
มันกดมันกด
เป็นล้าน
ห้าหนึ่งเจ็ด
คีย์การ์ดแล้วก็งัดได้เลย
มันงิด
ยิงงัดให้
กาแฟหน่อย
ใช่แต่ต้องเร็วมาก
รับอะไรไหมคะ
เออเอาเอาทุกซ้ายเลยสองแก้ว
ถ้ามึงเข้าถ้ามึงเข้าตู้ได้ใช่ไหมมึง
โว้ ว
ว้าว
จะได้พวกของพวกเกาะมาก่อนเว้ยแล้วก็จะเป็นกระเป๋าถ้ามึงตายไม่เป็นไร
เอาแค่เกาะอะ
เอ็มมาขายไม่บ่อยอะข้าไม่ค่อย
ได้ใช่
เอามาเราไม่ไปงัดหมดเลยอะ
เจอเองเลย
เอง
อืม
ถ้างัดหมดเลยมึงต้องไปส่งไปแลกด้วยไง
นานๆมาที
อันเหรอ
ฮึบเอาเงินมา
เอาไปแลกปุ๊บอะมันจะมีโอกาสตาย
แลกเป็นเงิน
เออ
สูง
แดงเหรอ
หนึ่งเจ็ด
ใช่เป็นเงินแดงสองหมื่น แล้วก็เป็นเงิน
เลขอะไรอ่ะ
เสียเท่าไหร่
เขียวประมาณ
ห้าหนึ่งเจ็ด
หลายหมื่นอยู่
ห้าหนึ่งเจ็ด
เสียเท่าไหร่เสียไปเท่าไหร่เสียของ
เก้าพัน
โอ้พี่เขา โง่อะสถานีข่าวไม่รู้อะ
หนึ่งหมื่น
ใครมันรู้จักสถานีข่าวอะ
เวอ ร์
นี่ไงค่านั่งเก้าอี้ค่านั่งเก้าอี้พันหนึ่ง
ไม่รู้เขาพูดอย่างนี้เขาทำไมไม่บอกจุดอื่นอ่ะอ้าว
อ่ะเอาเลย
โอ้ ไม่ใช่กูแล้วกูไม่ใช่ชื่อไอโฮโอ้
<laughs>
โอ้โหไม่ใช่กูละ
เขาไม่เอาอยากคืนให้เสียน้ำใจสหายหนูได้แต่ข้าก็จะไม่เท่ในสายตาตัวเองอะดิ
ไม่ได้รับละคนนึง
ก็สถานีข่าวก็อยู่ตรงนี้ไง
เขา
ข้าอยากเท่อะแล้วข้าทำไง
เขาหมายถึงใครวะ
หลังร้าน
ดีล่ะสหาย
คาเฟ่แมวอ่ะ
ปิ๊งปิ๊งนะ